คันนี้ สิบสอง ต่อไปกันเลย สิบสอง คันนี้ค่ะ กับ เอ็ม จี แซด เอส ค่ะ รถปี สิบเก้า ซีรีส์สิบเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยซีรีส์เกียร์โต้ค่ะหมายเลขทะเบียนคันนี้ เก้า ขอทหารค่ะ สองหนึ่งแปดแปด กรุงเทพมหานคร รถเป็นสีขาวรีบมาคันนี้ใช้งานมาค่ะ แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลค่ะ
มาเลยค่ะช่วยกันต่อเลยคุณลูกค้าคันนี้ค่ะลำดับที่ สิบสอง นะคะคันที่ สิบสอง ตามบริการเลยค่ะ เอ็ม จี เอ็ม จี แซด เอส ค่ะรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เกียร์ออโต้ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สำหรับคันนี้ดูรถชมรถก่อนได้เลย ราคาเปิดประมูลที่ สองแสนสองหมื่นสี่พัน บาท
เชิญเลยค่ะ
รับไหมคะลูกค้ารับได้เปิดราคาได้เลยขอบคุณค่ะออนไลน์ให้ราคามาแล้วด้วยกันนี้เรียนเชิญนะคะ สองแสนสองหมื่นสี่พัน ตอนนี้ที่ออนไลน์ค่ะ หกพัน รับไปค่ะ สองสองหก ตอนนี้ที่ออนไลน์รับได้มากกว่านี้เรียนเชิญเลยค่ะ สองแสนสองหมื่นหกพัน สองแสนสองหมื่นหกพัน นับหนึ่งแปดพัน
หนึ่ง
รับไปค่ะ สองแสนสองหมื่นแปดพัน สองแสนสองหมื่นแปดพัน นับหนึ่งสองแสนสองหมื่นแปดพัน
หนึ่ง
นับสองสองแสนสองหมื่นแปดพัน
สอง
บาท ราคาตรงนี้อยู่ที่คุณลูกค้าออนไลน์นะคะใช้ป้ายหมายเลข สามศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ได้มากกว่านี้เรียนเชิญนะคะ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ราคาตอนนี้ที่ลูกค้าออนไลน์ นับ ตอนนี้สัญญาณวิดีโอค้างนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาต
รอสักครู่เดียวขออนุญาตแก้ไขสักครู่เดียวนะออนไลน์รอสักครู่เดียวลูกค้าสามารถดูไปหน้าจอได้บ่อยๆเลยนะ ตอนนี้ราคาแข่งขันอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะตอนนี้ค่ะ สองแสนสองหมื่น บาท ตอนนี้ที่ออนไลน์นะ สามศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ได้มากกว่านี้เรียนเชิญเลยค่ะ สองแสนสองหมื่นแปดพัน สองแสนสองหมื่นแปดพัน นับหนึ่งสองแสนสองหมื่นแปดพัน
นับหนึ่ง
นับสอง
นับสอง
สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ราคาในที่ออนไลน์ค่ะ สามศูนย์สองหนึ่งศูนย์ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทที่ออนไลน์ นับ สามขายค่ะ
ตรงขายที่ราคา สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ลูกค้าออนไลน์ใช้ป้าย สามศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ สามศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ลูกค้าออนไลน์พูดได้ไปนะคะ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ด้วยนะคะ